โอเคครับ ตอนนี้ก็แว็ก นานพอสมควรแล้วนะครับ ติดเกจไฮนะครับ สีแดง ถอดปลั๊ก แวคคัมนะครับ แล้วก็เติม น้ำยาเข้าระบบนะครับ เติมจนกว่าเขาจะหยุดไหลนะครับ โอเค โอเค มันหยุดไหลแล้วนะครับ รบรบกวนเจ้าของเปิดแอร์เลยครับ เปิดแอร์ให้ช่างหน่อยครับ อ๋อไม่ต้องครับเท่าเดิมนั่นแหละครับตั้งยี่สิบองศาเหรอครับ ลองแล้วกัน เดี๋ยวก่อนมันจะโล่งกว่าเดิมไหมนะแบ็คคัมแล้ว โอเคแล้วกัน โอเคทำงานแล้ว ตอนนี้มันเริ่มหมุน กระแสแอมเริ่มขึ้นนะครับ อ๋อตั้งตั้งยี่สิบสิ หนึ่งแอมป์นะครับ โอเคเริ่มดูดน้ำยาแล้ว ฟีดฟีดฟีดเลย เดี๋ยวให้ดูดน้อยๆไปก่อนนะฮะ เพิ่งไปอัดอัดเข้ามากนะครับ ฉะนั้นจะตั้งที่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก่อน คือตอนนี้ต้องการให้คอมเพรสเซอร์เขาเดินเดินได้เบาๆก่อนนะครับ ใช่ครับ มีปัญหาเดินเดินแล้วอัดอัดไม่ขึ้นนะครับ ลองให้เดินเบาๆได้กัน สามแอมป์แล้ว จะให้อัดเบาๆนะไม่ต้องถึงร้อยหกสิบ แปดสิบนะฮะตอนนี้เดี๋ยวดูแปดสิบเก้าสิบกระแสตอนนี้อยู่ที่ สาม จุด หนึ่งสองสี่นะครับ คือตอนนี้ทำยังไงก็ได้ให้คอมมันเดินได้ตลอดนะครับ รอบจัดแล้ว ตอนนี้เอ่อตัวนี้น่าจะเป็นน้ำแข็ง ถังน้ำยานะครับ โอเคตอนนี้อยู่ที่ร้อย ตรงนี้ก่อนให้เดินเบาๆไปก่อนนะฮะ กระแสอยู่ที่สาม สามจุดสามศูนย์ อ่ะไปทำใหม่อีกรอบนะฮะ สามจุดห้าหกหกสิบ เจ็ดสิบ ไม่เกินสี่แอมป์นะฮะ เดี๋ยวเราดูก็ร้อยยี่สิบ อ๋อ ไม่ได้ น่าจะเกี่ยวกับ thermo โอเคครับเดี๋ยวจะมาก็มาที่คอยล์เย็นนะจะลองเป็นเซ็นเซอร์น้ำแข็งดูนะครับ เซ็นเซอร์อุณหภูมิหรือว่ามันรวนเกี่ยวกับเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งกับเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ เดี๋ยวมันดับ ไฟก็ไม่หยุดกระพริบนะครับแต่ว่า มันรวนที่พันคำสั่งหรือเปล่านะครับ วัดไม่รู้นะครับ ถอดตัวเก่าออกใส่ตัวใหม่นะครับ โอเค นี่ก็ใส่อย่างนี้ชั่วคราวไปก่อนนะ ตัวนี้ก็อยู่นี่ โอ้แต่แผงมันก็ล้มเยอะอยู่นะ เดี๋ยวดูค่าเซ็นเซอร์นะ ตั้ง สองร้อย เค Samsung ห้า เค หก เซ็นเซอร์น้ำแข็ง เจ็ดจุดสี่ เค นะครับ แล้วแต่อุณหภูมิห้องเลยนะ ก็อุณหภูมิความเย็นเทอร์เทอร์มิเตอร์ก็ เจ็ดจุดหก นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดแอร์ดูที เอาละ โอเค เปิดนะฮะยี่สิบองศานะครับ เดี๋ยวไปดูล่างอีกทีนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกที โอเค ตอนนี้หน่วงเวลาสามทีเริ่มทำงานอีกรอบนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า หนึ่งแอมป์ ยังไม่ได้ครอบนะครับ โล่งๆไปกัน ความร้อนเกินไม่หมดแล้ว สองแอมป์แล้ว ยาเรือดูดก็ ตอนนี้ร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบอยู่ กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ น่าอยู่ประมาณร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ท่อวิ่งไกลนะครับ สามแอมป์กว่า ไม่เกินสี่แอมป์นะครับ ท่อเริ่มเย็นนะครับ ถ้าไม่ตัดก็โอเคนะครับ รอต่อไป โอเค ตัวนี้เสียง speed นะครับ สามแอมป์ สามจุดสามศูนย์นะฮะ speed เต็มที่แล้วเนี่ย ยาวเรือดูด ที่ประมาณหนึ่งร้อยอยู่นะตอนนี้ใช่ไหมเติมเพิ่มอีก ดูสิจะได้สักร้อยยี่สิบหรือเปล่า จะเอาเรือดูดแค่ร้อยยี่สิบนะครับ พอละ ร้อยยี่สิบ พี ไอ อ่ะ กระแสสามแอมป์ หกสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ
ข้างบนมันไม่มีไอเย็นเลยนะคะ
แปดสิบ อ๋อกำลังไปครับมันจะเย็นช้าหน่อยครับ มันต้องไปจากนี่มันฉีดจากตรงนี้ไปครับ กว่าข้างบนจะเย็นก็นานอยู่เพราะท่อวิ่งไกล น่าจะสิบห้าเมตรอยู่มั้ง นี่จะวิ่งไกลนะครับท่อไกลสิบห้าเมตรอยู่ จะทำให้ห้องเย็นช้านะครับ สี่แอมป์ครับ พอแล้วนะจะมาเติมเท่านี้แหละ สี่แอมป์พอ เอาละตอนนี้ ไม่ตัดแล้วนะครับ ยังไม่ตัดนะอยู่ที่สี่แอมป์ ที่สี่แอมป์ แล้วดูก็หนึ่งร้อยยี่สิบ พี ไอ นะครับ ดูครับจากท่อนะเริ่มช้ำนะ สี่แอมป์ยี่สิบแล้ว เดี๋ยวต้องไปประกอบไอ้คอยเย็นกันนะครับ โอเคครับ มาดูคอยเย็นนะครับ เริ่มมีฝุ่นจับนะครับ โอเคความเย็นเริ่มฉีดขึ้นมานะเต็มท่ออยู่ เย็นแน่นอน ถ้าคอยร้อนไม่ตัดก็เย็น โอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ประกอบแล้วครับเดี๋ยวไปดูข้างล่างอีกทีนะครับ SAMSUNG Inverter นะครับ โอเคตอนนี้ก็เปิดใหม่อีกทีนะครับ ฝายังไม่ได้ครอบนะครับ ลองยังกัน สื่อสารก็ติดดีนะครับ สองแอมป์ สามแอมป์ สองจุดสี่ห้าสี่หก สองจุดเก้าศูนย์ สามแอมป์ สี่แอมป์ จะสี่แอมป์ละ โอเคน้ำยาก็เหลือดูร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ speed เต็มที่นะครับ โอเค เอาละน่าจะรอดแล้วมั้ง รอดูสักพัก speed ขึ้นสูงสุดนะครับ สามแอมป์กว่า สี่แอมป์ สามจุดหก สามจุดหกสามหกสี่ รอบจัดแล้วนะครับ ฟีดแล้ว สามจุดหกสาม ยาระโดดตอนนี้ร้อยสามสิบ ขึ้นลงลงอยู่นะครับ โอเคไม่ตัดดับก็โอเคแล้วนะครับ ก็เริ่มฉ่ำ โอเค เอาละยังไงช่วยตาม subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและที่ติดตามครับ โอเค speed อีกรอบนะครับ สี่แอมป์ สูงสุดละ สี่แอมป์ ยี่สิบ อืมส่วนน้ำยาก็เหลือดูดที่ร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้ มาใช้ อาร์ สามสองนะครับ อืม สี่จุดสองสองนะครับ ดีมันยังไม่ได้ครอบนะอาจจะกินไฟหน่อย ถ้าครอบแล้วอาจจะกินไฟน้อยกว่านี้นะครับยังไม่ได้ครอบฝา ก็โอเคแล้วล่ะผ่าน